ก่อนจะเข้าเนื้อหารายการนะครับ อยากจะชวนให้คุณผู้ชมนะครับมาเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนให้กับพวกเรา Spoke Dark ครับทาง YouTube Membership นะครับง่ายๆครับเพียงแค่กดที่ปุ่มจอยหรือสมัครที่อยู่ใต้คลิปนี้ข้างปุ่ม subscribe นะครับแล้วก็เลือกแพ็กเกจสำหรับการสนับสนุนรายเดือนได้เลยนะครับและคุณยังสามารถร่วมสนับสนุนเราได้ผ่านทางบัญชีธนาคารที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมนะครับคงจะคุ้นเคยกับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเป็นอย่างดีนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคนกรุงเทพก็เถอะนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็คงเคยมาต่อรถทั้งรถเมล์รถตู้รถไฟฟ้ากันบ้างนะครับแต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าอนุสาวรีย์ที่รูปทรงที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากดาบปลายปืนเนี่ยนะครับเขาสร้างขึ้นมาเพื่อฉลองอะไรจุดเริ่มต้นของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเกี่ยวข้องกับสงครามโลกครั้งที่2ฮะที่เรานั่งรถผ่านๆกันทุกวันเนี่ยนะเกี่ยวกับฮิตเลอร์เกี่ยวกับอังกฤษฝรั่งเศสอะไรพวกนี้ด้วยเหรออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2484 นะครับหรือค.ศ. 1941 ตรงกับสถานการณ์ของโลกณตอนนั้นนะครับก็คือเป็นช่วงต้นของสงครามโลกครั้งที่2ครับเป็นช่วงที่กองทัพนาซีเยอรมันของฮิตเลอร์เปิดฉากบุกประเทศฝรั่งเศสครับในเดือนพฤษภาคมค.ศ. 1940 และยึดประเทศฝรั่งเศสได้ในเวลาไม่นานประเทศฝรั่งเศสนะครับถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนครับตอนเหนือเนี่ยถูกกองทัพเยอรมันยึดครองนะครับส่วนทางตอนใต้ก็มีการจัดตั้งรัฐบาลฝรั่งเศสขึ้นใหม่ที่เมืองวิชีครับและเรียกว่ารัฐบาลวิชีฝรั่งเศสซึ่งรัฐบาลวิชีฝรั่งเศสนะครับก็ต่อต้านนาซีอยู่ได้ไม่นานเพียงแค่2ปีครับก็ถูกนาซีกลืนและก็กลายเป็นรัฐบาลหุ่นเชิดของเยอรมันไปในที่สุดครับสถานการณ์ของโลกณตอนนั้นนะครับในยุโรปเยอรมันและอิตาลีดูได้เปรียบในสงครามแบบสุดๆนะครับมีเพียงอังกฤษประเทศเดียวครับที่ยังไม่แพ้สงครามที่เหลือถ้ายังไม่ถูกเยอรมันรุกรานก็ประกาศตัวเป็นกลางเช่นเดียวกันกับสหรัฐอเมริกานะครับที่ยังวางตัวเป็นกลางอยู่นะครับส่วนในทางเอเชียเนี่ยญี่ปุ่นก็กำลังทำสงครามกับประเทศจีนของเจียงไคเชกอยู่ครับหมายมั่นจะยึดเอเชียให้ได้และได้เปรียบสุดๆไปเลยครับสถานการณ์ก็คือเยอรมันกับญี่ปุ่นดูยังไงยังไงนะครับก็น่าจะเป็นฝ่ายชนะแน่ๆครับถ้าคุณผู้ชมเป็นผู้นำประเทศเนี่ยคุณผู้ชมจะอยากไปเข้าร่วมกับฝ่ายไหนล่ะครับในเวลานั้นกลับมาที่ประเทศไทยนะครับหลังจากที่ผ่านการปฏิวัติสยามพ.ศ. 2475 มาได้เกือบ 7 ปีนะครับประเทศไทยในปีพ.ศ. 2482 หรือค.ศ. 1939 นะครับก็เป็นยุคของจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องการสร้างรัฐชาติแบบใหม่นะครับที่มีคำจำกัดความที่ต่างออกไปจากเดิมพูดง่ายๆนะครับก็คือสร้างชาตินิยมแบบใหม่ขึ้นมาในรูปแบบของคณะราษฎรนั่นเองอย่างเช่นจอมพลป.นะครับกำหนดบางสิ่งที่เรียกว่ารัฐนิยม12ฉบับขึ้นครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะฟังดูคุ้นๆนะครับเนี่ยมีเนื้อหาอย่างเช่นนะครับเปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามเป็นไทย ห้ามขายที่ดินให้ต่างชาติ ให้เรียกคนไทยโดยไม่มีแบ่งแยกทางเชื้อชาติศาสนา ไม่แบ่งว่าเป็นไทยเหนือไทยใต้ไทยอีสาน กินของไทยใช้ของไทย แล้วก็ให้พูดคำว่าสวัสดีเหมือนเหมือนกันทุกภาคครับ เมื่อก่อนนี้นะครับคนไทยไม่ได้ทักกันว่าสวัสดีนะครับคำว่าสวัสดีเนี่ยเริ่มในสมัยจอมพลปนะครับแล้วก็ให้ร้องเพลงชาติเหมือนกันทุกภาค แล้วก็เรียกร้องให้คนไทยช่วยกันสร้างชาติ แต่ ชาติมันแปลว่าอะไรกันแน่นะเนี่ยแต่ละยุคเนี่ยไม่เห็นจะเหมือนกันเลยนะครับ แต่ก็เอาเถอะครับ เรื่องมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ สรุปว่าคำว่าชาติในแบบของคณะราษฎรณตอนนั้นนะครับ หมายถึงอาณาบริเวณ และคนที่อาศัยอยู่ณที่นั้นครับ การปกป้องชาติเท่ากับการปกป้องดินแดน และคนที่อยู่ในดินแดน ต้องกู้ชาติไม่ให้เป็นแบบชาติในสมัยก่อน ที่เราถึงจะไม่เสียเอกราช แต่เราก็เสียดินแดนมากมาย และเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขตนะครับ ปล่อยให้ฝรั่งอยู่เหนือกฎหมายของเรา และมีสัญญาการค้าและระบบภาษีที่เสียเปรียบชาติฝรั่งต่างๆ แบบสุดๆไปเลยครับ จุดขายสำคัญของจอมพลปและชาตินิยมแบบใหม่ก็คือการทวงคืนดินแดนเก่าๆที่เราเสียไปให้กับเหล่าจักรวรรดินักล่าอาณานิคมเนี่ยแหละครับ เพื่อ PR ความเป็นชาติไทยแบบใหม่ที่สามารถเอาชนะชาติตะวันตกได้ อย่ากระนั้นเลยครับ ในช่วงที่ฝรั่งเศสเจ้าอาณานิคมกำลังอ่อนแอนะครับ จึงเป็นเวลาที่เหมาะสมแก่การก่อสงคราม หรือว่าฉวยโอกาสก่อสงครามกับอาณานิคมของฝรั่งเศสที่เรียกว่าอินโดจีนฝรั่งเศส ในประเทศเองนะครับก็มีกระแสเรียกร้องให้เรายึดดินแดนที่เสียไปในสมัยรัชกาลที่ 5 กลับมาครับในที่สุดนะครับไทยก็เลยบุกครับช่วงเวลานี้นักประวัติศาสตร์จะเรียกว่าสงครามอินโดจีนไทยฝรั่งเศส มีทั้งการต่อสู้กันด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิด และรถถังนานถึง 2 เดือนนะครับมีการรบทางเรือด้วยนะครับที่เราอาจจะคุ้นหูกันที่เรียกว่ายุทธนาวีที่เกาะช้างเนี่ยแหละครับคนที่ถือโอกาสเข้ามาใช้ความได้เปรียบนี้ก็ไม่ได้มีแค่เรานะครับญี่ปุ่นเองก็รุกคืบเช่นกันครับด้วยการบีบฝรั่งเศสให้ยอมให้ญี่ปุ่นเข้าไปตั้งกองทัพทางตอนเหนือของเวียดนาม เพื่อสู้กับกองทัพของเจียงไคเชกและเมื่อสงครามไทยกับฝรั่งเศสเกิดขึ้นนะครับญี่ปุ่นก็ยังให้ไทยยืมเครื่องบินทิ้งระเบิดไว้ใช้ด้วยอีกต่างหากนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกาไม่ขายเครื่องบินทิ้งระเบิดให้ไทยครับพูดง่ายๆนะครับว่าสหรัฐอเมริกาที่ตั้งตัวเป็นกลาง ไม่ต้องการให้ไทยบุกดินแดนของฝรั่งเศสนั่นแหละครับและเมื่อสงครามดำเนินไปนะครับก็ผลัดกันทิ้งระเบิดไปมานะครับส่วนทางทะเลเนี่ยไทยก็เสียเรือรบไป 2 ลำ แล้วก็เป็นญี่ปุ่นเนี่ยแหละครับที่เสนอตัวเข้ามาเป็นคนเจรจาระหว่างไทยและฝรั่งเศส จนมีการตกลงทำอนุสัญญากัน สัญญาดังกล่าวนี้นะครับก็ทำให้ไทยได้ดินแดนที่ต้องการทั้งในกัมพูชาและลาว ส่วนดินแดนที่เหลือในอินโดจีนนะครับญี่ปุ่นก็บุกยึดครองทั้งประเทศในเวลาต่อมา เมื่อสงครามทวีความรุนแรงขึ้นนะครับใจดีจริงๆเลยครับญี่ปุ่นเนี่ยเป็นมิตรกับไทยมากจริงๆทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยไทยก็ยังไม่ได้ประกาศสงครามเข้ากับฝ่ายอักษะเลยด้วยซ้ำนะครับฟังเนื้อหากันมาสักพักแล้วนะครับ อยากจะชวนให้คุณผู้ชมนะครับมาเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนให้กับพวกเรา Spoke Dark ครับทาง YouTube Membership นะครับ ง่ายๆครับเพียงแค่กดที่ปุ่มจอยหรือสมัครที่อยู่ใต้คลิปนี้ข้างปุ่ม subscribe นะครับแล้วก็เลือกแพ็กเกจสำหรับการสนับสนุนรายเดือนได้เลยนะครับและคุณยังสามารถร่วมสนับสนุนเราได้ผ่านทางบัญชีธนาคารที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับดินแดนที่ไทยได้มาเนี่ยก็กลายเป็น4จังหวัดใหม่มีจังหวัดพิบูลสงครามจังหวัดพระตะบองจังหวัดนครจำปาสักและจังหวัดล้านช้างครับหลายๆอำเภอในจังหวัดเหล่านี้นะครับก็ตั้งชื่อตามผู้นำเหล่าทัพในยุคนั้นบ้างนะครับรวมถึงรัฐมนตรีด้วยนะครับอย่างเช่นอำเภอวันไวยทยากรก็ตั้งชื่อตามพระองค์เจ้าวันไวยทยากรที่เป็นหัวหน้าคณะผู้แทนเจรจาสันติภาพของสงครามครั้งนี้ด้วยนะครับและเพื่อฉลองชัยชนะที่ได้ดินแดน4จังหวัดใหม่นี้มานะครับก็เลยมีการสร้างอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิขึ้นมาเนี่ยแหละครับอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือคนที่อยู่ใน4จังหวัดใหม่ในช่วงเวลานั้นนะครับทั้งชาวลาวและชาวกัมพูชานะครับก็ได้รับสัญชาติไทยครับคนที่มีชื่อเสียงที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นนวลเจียครับมือขวาของพลพตนะครับหรือผู้นำอันดับ2ของพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชาหรือที่เรียกว่าเขมรแดงนั่นเองโดยนวลเจียเนี่ยนะครับเกิดที่พระตะบองในช่วงที่เป็นจังหวัดของไทยทำให้นวลเจียเนี่ยนะครับได้เข้ามาศึกษาต่อในกรุงเทพตั้งแต่ชั้นมัธยมจนถึงมหาวิทยาลัยแถมยังเคยรับราชการในกระทรวงต่างประเทศของไทยด้วยนะครับก่อนที่ต่อมาจะไปเข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์ของกัมพูชาและเป็นเบอร์2ของพลพตอันนี้เนี่ยก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่หยิบมาฝากกันนะครับแต่เมื่อสงครามโลกครั้งที่2จบลงนะครับในทางเทคนิคเนี่ยเราก็รอดพ้นจากสถานะการเป็นผู้แพ้สงครามจนได้นะครับเพราะว่ากิจกรรมของคณะเสรีไทยครับโดยมีข้อแม้ที่เราจะต้องยอมเพื่อที่เราจะได้เข้าร่วมกับองค์การสหประชาชาติซึ่งเป็นการรวมตัวกันของฝ่ายชนะสงครามก็คือเราจะต้องคืน4จังหวัดที่ได้มาให้กับฝรั่งเศสตามด้วยดินแดนของอังกฤษในพม่าและมาเลเซียนะครับที่ญี่ปุ่นโอนมาให้เราดูแลในช่วงที่เราประกาศสงครามเข้ากับฝ่ายอักษะเรียกว่า reset กลับไปเป็นเหมือนกับก่อนสงครามเป๊ะครับจังหวัดใหม่ที่สร้างอนุสาวรีย์มาฉลองเนี่ยก็เลยมีอายุแค่4ปีเท่านั้นครับ สรุปแล้วนะครับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็สร้างมาฉลองชัยชนะที่เรามีเหนือฝรั่งเศสจะมองว่าเราเอาชนะเจ้าอาณานิคมตะวันตกก็ได้นะครับแต่ว่าในอีกทางหนึ่งเนี่ยก็คือการที่เรามีชัยเหนือฝรั่งเศสที่เป็นฝ่ายสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่2และเป็นเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นว่าณตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลของเราก็มีแนวโน้มจะเข้ากับฝ่ายอักษะอยู่แล้วเพราะตอนนั้นฝ่ายนั้นเนี่ยก็มีแนวโน้มจะชนะสงครามมากกว่าจริงๆนี่นะแม้ว่าชัยในสมรภูมิจะคงอยู่เพียง4ปีนะครับแต่ทหารไทยที่ไปรบและเสียสละชีวิตในสงครามอินโดจีนก็สมควรจะได้รับการจารึกชื่อไว้บนอนุสาวรีย์เพื่อเป็นเกียรติยศและความทรงจำนะครับไม่ว่าเรื่องราวทางการเมืองจะพลิกผันไปถึงขนาดไหนก็ตามครับถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปความรู้นี้อยากจะชวนให้คุณผู้ชมนะครับมาเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนให้กับพวกเรา SpokeDark ครับทาง YouTube Membership นะครับง่ายๆครับเพียงแค่กดที่ปุ่มจอยหรือสมัครที่อยู่ใต้คลิปนี้ข้างปุ่ม subscribe นะครับแล้วก็เลือกแพ็กเกจสำหรับการสนับสนุนรายเดือนได้เลยนะครับและคุณยังสามารถร่วมสนับสนุนเราได้ผ่านทางบัญชีธนาคารที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ